นายสาครรุ่งเรืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงวิสาหกิจชุมชนตลาดเกษตรกรมีสุขปากปูณบริเวณหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายอนันต์ ตันฉวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้องเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนพนักงานเจ้าหน้าที่และเกษตรอำเภอทั้ง 11 อำเภอเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยนายอนันต์ ตันชวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้น้อมนำพืชพันธุ์ทุกชนิดของจังหวัดเพชรบูรณ์มาปลูกปรับปรุงและทดลองนำพันธุ์ข้าวหอมนาคาข้าวหอมจินดาจากเชียงรายและลำปางตลอดจนสายพันธุ์ข้าวซึ่งเป็นพืชหลักทั้งข้าวไร่นาปีและนาปรังมาทำการทดลองปรับเปลี่ยนเป็นนาโยนและเก็บข้อมูลตัวเลขผลผลิตเพื่อเป็นแนวทางและมุ่งหวังให้เป็นศูนย์ที่มีชีวิตและเป็นที่ศึกษาดูงานของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์บนพื้นที่ดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตรจำนวน 3 ไร่ 2 งาน และในโอกาสเดียวกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และผู้ร่วมงานยังได้ร่วมกันทำพิธีขอขมาแม่โพศพจากมูลนิธิข้าวขวัญและร่วมโยนกล้าข้าว 12 สายพันธุ์หลังจากนั้นได้ร่วมกันปลูกต้นทองอุไรต้นไม้เบญจพรรณและปล่อยปลาอีกจำนวน 12,000 ตัวและพร้อมกันนี้ได้มีบริษัทเอกชนได้นำกิ่งพันธุ์ไม้โกโก้มามอบให้จำนวน 100 ต้นเพื่อปลูกทดสอบเป็นพืชทางเลือกให้กับเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์อีกด้วย
ครับสำหรับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนว พระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ หน้าบริเวณสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับ มีพื้นที่อยู่ประมาณ3 ไร่ 2 งาน ในอดีตก็เป็นพื้นที่ที่ปล่อยนะครับ ให้เป็นทุ่งหญ้านะฮะก็ มีพี่น้องเกษตรกรรอบสำนักงานเกษตรจังหวัดประมาณ 14 ราย มาตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนตลาดเกษตรกรปากปูมีสุขนะครับร่วมกับ ชาวเกษตรเพชรบูรณ์ ก็ได้มานั่งพูดคุยกันว่า เราน่าจะเอาพื้นที่เหล่านี้นะครับมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ โดยเอาพืชทุกชนิดของจังหวัดเพชรบูรณ์ มาปลูกนะครับแล้วก็ทดลองสายพันธุ์ข้าวซึ่งเป็นพืชหลักของพวกเรานะทั้งข้าว ไร่นะครับนาปีนาปังนะฮะซึ่งก็เริ่ม นะครับเอาวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 นะครับซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญคล้ายกับวันสำคัญคือวันที่ 28 วันเฉลิมพระชนมพรรษานะเป็นจุดแรกในการที่เรา จะร่วมกันนะครับพัฒนาศูนย์แห่งนี้ให้เป็นศูนย์ที่มีชีวิตและเป็นที่ศึกษาดูงานของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
ศักดิ์ชัย วัชระลิมปกรณ์รายงาน